เรื่องตุ้งเห็งตัจะต้องตอบยังจำในใจรักชั่วทำดีทำใจให้ใสชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์อละลามาฟังเคสตัตตี้กันเลยจ้าขึารือหาพีเสิงสกอตแลนด์ ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาอยู่ที่สกอตแลนด์ค่ะเขาวัดมาปี2547้าสีเจราได้มีโอกาสไปร่วมง,งานตักบาตรและปฏิบัติธรรมที่บ้านกัละยะาณมิตรท่านหนึ่งที่สกอตแลนด์ลูกจึงรู้จักกับหมู่คณะแล้วก็ได้ติดจานดาวธรรมแล้วค่ะ ขณะน,นี้ลูกก็ได้เปิดบ้านลูกเป็นบ้านกันลยาณมิตรเพื่อรวมคนมาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิลูกเองนะมีความตั้งใจว่าจะช่วยหลวงพ่อขยายจานดาวธรรมเพื่อเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วสกอตแลนด์และหมู่เกาะอังกฤษเลยค่ะ พื้นเพล,ลูกจะเป็นคนยังหวัดอุดรธานีในวัยเด็กโลกมีชีวิตที่ลำบากมากล้คุณแม่เสียชีวิตตั้งแต่ลูกอายุสองขวบและลูกก็ไม่แน่ใจว่าพี่น้องทั้งหมดนั้นมีกี่คนแต่เท่าที่จำความได้มีด้วยกันห้าคนคือมีพี่สาวสามคน แล้วก็น้องสาวหนึ่งคนลูกเป็นลูกสาวคนที่สี่สำหรับพี่สาวทั้งสามคนลูกไม่มั่นใจเลยว่าพวกเขาเป็นพี่แท้ๆของลูกหรือเปล่าเพราะจากสิ่งที่รับรู้พี่ๆนะั่ไม่ได้รักลูกและน้องเลยเมื่อลูกอายุหกขวบ น้องสาวอายุส4ขวบคอยลูกกขวบในเลี้ยงน้องเล็กส4ขวบอยู่ตามลำพังออบางครั้งยังดุดา่าและทุบตีทำร้ายร่างกายลูกอย่างรุนแรงชอ,อ,อบพูดให้ลูกเจ็บช้ำน้ำใจเสมอว่าเออกลียดน้องคนนี้จริงๆคิดดูสิต่เราเด็กตัวเล็กๆไปฟังพี่พูดอย่างนี้เนี่ย ลูกเองก็เที่ยวถามใครต่อใครว่าพวกเขาเนี่ยเป็นพี่แท้ๆลูก,ลกหรือเปล่าเด็กก็สงสัยดิเพราะตามวิถีพี่ต้องรักน้องแต่นี่พี่บอกเกลียดน้องเงี้ยแต่หลายคนก็ยืนยันบอกใช่ลูกก็สงสัยว่าเอ๊ะแต่ทำไมใจร้ายจังคุณพ่อนั้นไม่มีเวลาให้ลูกและน้องเลยเพราะท่านต้องเอาวัวออกไปเลี้ยง นานๆนนนนครั้งถึงจะกลับบ้าน oh. แล้ววันหนึ่งคุณพ่อก็พาแม่เลี้ยงใหม่มาอยู่ที่บ้านด้ยวยกัน <Yeah. S 1> แม่เลี้ยงนั้นไม่ยอมให้ลูกและน้องกินข้าวเลย <Yeah. S 1> เวลาออกไปไหนหรือไปทำอะไร <Yeah. S 1> เธอก็จะเอากระติบใส่ข้าวเหนียวแ <Yeah. S 1> ขวนไว้บนขื่อใต้หลังคาบ้าน <Yeah. S 1> ซึ่งลูกเองก็ไม่สามารถที่ <Yeah. S 1> จะปีนลงมาได้โอ้โ oh. ห ทำไมทำกับฉันได้เอากระติบใส่ข้าเหนียวแขวนไว้นํำแม่เลี้ยงเนะ่ยบนคือหลังครับซึ่งลูกเองตัวเล็กๆก,ก็ไม่สามารถที่จะปีนเอาลงมาได้แต่ในเมื่อน,น้องลูกหิวลูกจึงต้องหาวิธีการนำไม้ย,ยามาผูกกับมีดความหิวทำให้เกิดปัญญาเอาไม้ย,ยามาผูกกับมีดเพื่อตัดเชื่อขาดแล้วกรติบใส่ข้าวจึงจะหล่นลงมาความหิวทำให้เกิดปัญญานี่ บางวันก็ติ๊บใส่ข้าวก็หล่นลงมาโดนหัวน้องสาวเกือบแย่ไปเลยคุณพ่อเลี้ยงพวกเราแบบทิ้งทิ้งคว่างคว้างอยู่กันอย่างโอ้อดอดอยากอยากเกือบทุกๆวันตัวลูกเองนบ,บ่อยครั้งตั้งอุ้มน้องไปวัดใกล้บ้านเพื่อไปขอข้าวคนบาทมารับประทานแต่บางวันก็ต้องพบกับความผิดหวัง สามเณเนเดินมาบอกว่าวันนี้ไม่มีข้าวเหลือเลยเพราะโยมไม่ก่อจะใส่บาตรเนี่ <Okay. S 1> หลายครั้งที่ลูกแล้วน้องก็ต้องทำใจเมืาอ <Okay. S 1> ข้าวที่วัดเหลือเพียงแค่ก้อนเดียว <Okay. S 1> แล้วสามมณเนก็ต้องให้ <Okay. S 1> หมาที่วัดกินลูกเองก็เล็กมากแต่ก็ต้องไปหลักในการหาเลี้ยงน้องสาวเล็กๆอีกหนึ่งคน <Okay. S 1> เรื่องนี้มีเหตุ <Okay. S 1> อย่างนั้นเธอมาไรลูกอด น้องก็อดตามไปด้วยเราทั้งสองก็ต้องอดมือ้อไม่ได้กินหลายมื้อเป็นอยู่อย่างเนี้ยจนน้องสาวต้องมาเสียชีวิตไปด้วยวัยเพียงสี่ขวบซึ่งในนั้นลูกเด็กมากเกินกว่าจะเข้าใจว่าน้องสาวเสียชีวิตเพราะอะไรมันอดเนี่ยแต่ที่เราลูกคือลูกเสียใจมากร้องไห้ปานจะขาดใจตายตามน้องไปด้วยอีกคนหนึ่งแค่นั้นยังไม่พอหลังจากนั้น หลังจากน้องตายไปแล้วเหลือลูกอยู่คนเดียวพี่สาวทั้งสามยังรุมดุดาตบตีลูกแย่งทารุณทุกวันเลยทำร้ายลูกจนหูอื้อตาลายแทบไม่น,น่าเชื่อเลยว่านี่คือพี่สาวแท้ๆลูกในสุดลูกก็ทนไม่ไหวจึงหนีออกจากบ้านไปได้ไว้เพียงสิบครบเท่านั้นเอง แต่บุญลูกคงจะพอมีอยู่บ้างจึงได้ไปเจอกับหญิงสาวชาวเวียดนามคนหนึ่งซึ่งเธอก็รับลูกไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมแล้วเธอยังสอนให้เรียนรู้วิชาการทางด้านเสริมสวยจนลูกอายุได้สิบสาปีพี่พี่สามคนก็ตามมาพบแล้วเอาตัวลูกไปอยู่กับพี่สาวคนที่สามพี่สาวคนนี้ก็นำลูก ไปขายร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งในราคาเพียงห้าพันบาทเอาไปทำลูกชิ้นหรือเปล่าไเ<อ> <laughs> จ้าของร้านก็ใช้งานลูกอย่างหนัก<อ>ตั้งแต่เช้าจรดเย็น<อ>เวลากินก็ไม่ได้กิน<อ>เวลานอนก็แทบจะไม่มีเลย<อ>ลูกถูกกักขังให้ทำงานเยี่ยงทาตอ,อยู่ในห้องเล็กๆตามลำพัง<อ>จนญาติเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวโกรธทั้งแม่ครัวทนไม่ไหว<อ>จึงแอบ ช่วยลูกโดยใช้ผ้าขาวม้าหลายๆผืนผูกต่อกันแล้วก็ย่อนตัวลูกออกมาทางหน้าต่างเพื่อช่วยให้ลูกได้หนีไปจากนรกบนดินแห่งนั้นต่อมาลูกจะมาสมัครทํางานเป็นลูกจ้างอยู่ในร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งผลจากการทำงานด้วยความขยันเข้แข็งของลูกภายในเวลาไม่นานลูกก็สามารถเปิดร้านเสริมสวยได้ด้วยตัวเอง ร้านที่ลูกเปิดจัดได้ว่าเป็นร้านขนาดใหญ่มีเด็กในร้านเป็นจํานวนมากแล้วกิจการลูกก็มีแนวโน้มจะเจริญก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆจนหลายคนนไม่เชื่อว่าเจ้าของกิจการแห่งนี้เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอายุเพียงแค่17ปีเท oh. ่านั้นเองต่อมาวันหนึ่งก็มีลูกค้าที่พาชายต่างชาติมาแนะนำให้ลูกรู้จัก ผู้ชายคนนั้นบอกว่ารู้สึกชอบลูกมากแล้วก็ได้ขอหมายเลขบัญชีธนาคารของลูกเพื่อออนเงินให้ใช้ฟรีๆทุกเดือนเดือนละห0 0 0 0่นบาทเป็นเวลาสองปี1 2บสอห้าหกแสนล้านเสร็จแต่ลูกไม่เคยใช้เงินของเขาเลยเขากลัวว่าเขาจะมาทวงคืนและลูกคงไม่มีเงินใช้คืนแน่เขาไม่ทวงเงินคืน แต่เขาขอแต่งงานด้วยเมื่อลูกตกลงแต่งงานเขาแล้วเราก็ได้ไปอยู่กินด้วยกันที่ประเทศเยอรมันจะมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนระหว่างนั้นลูกก็เริ่มทำธุรกิจไม้นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสลูกเองนะั้นไม่มีความรู้ทางด้านธุรกิจเลยเขียนหนังสือก็ไม่ได้อ่านหนังสือก็ไม่ออกแต่ธุรกิจที่ทำกลับประสบความสำเร็จดี ทำให้ลูกมีภาระมากขึ้นไม่ค่อยมีเวลาให้กับสามีจนนั้นสามีก็ต้องเดินทางมาติดต่อทำการค้าที่เมืองไทยเป็นประจำเขาชอบหญิงไทยเขาจึงแอบไปมีผู้หญิงใหม่อยู่ที่เมืองไทยอีกทั้งโอนเงินของครอบครัวส่งเสียเลี้ยงดูซื้อบ้านให้เธออีกด้วยลูกขอให้เขาเลิกกับผู้หญิงคนนั้นแต่เขาก็ทำไม่ได้ ลูกจึงต้องเป็นฝ่ายพาลูกสาวหนีกลับเมืองไทยโดยไม่ได้นำทรัพย์สินใดๆติดตัวมาเลยเมื่อมาถึงเมืองไทยแล้วสามีก็ตามมาขาโมยลูกสาวไปอยู่กับเขาจากคนที่เคยรักกันก็กลายเป็นศัตรูกันลูกก็ได้ตามไปทวงขอลูกสาวคืนแต่เขาไม่ยอมคืนลูกจึงตัดจะสินใจฟ้องศาล แต่สามีกล่าวหาลูกเป็นฝ่ายไปมีชู้แล้วพาลูกสาวหนีไปเขาจึงต้องไปรับลูกสาวมาดูแลสถานการณ์ก,กลับตาลปัดกันแล้วลูกโดนสามีฟ้องให้ศาลตัดสินว่าต้องส่งเสียค่าเลี้ยงดูลูกสาวทุกเดือนและลูกก็แพ้คดีด้วยเหตุนี้ลูกจึงต้องย้ายไปเปิดบริษัทเสื้อผ้านำเข้าจากประเทศไทยยืนที่ประเทศฮอลแลนด์ เธอไม่ได้อ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้แต่ไปหลายประเทศแล้วนี่เพื่อนําเงินมาส่งเสียเลี้ยงดูลูกสาวทุกเดือนตามคําสั่งศาล<อ>ก็เป็นเหมือนอย่างเคยกิจการลูกก็ลุ่งเรืองขายดิบขายด,ายดีมีลูกค้าตตึมเลยและสามารถทํารายได้เป็นอย่างดีด้วย<อ>จนมีเงินเหลือเฟือส่งไปเลี้ยงออครอบครัวพี่สาวทั้งสาม<อ>ที่เคยทํากับฉันได้เนี่ยอ,อยู่ที่เมืองไทยอีกด้วย นื่องจากการทำธุรกิจนี้เองลูกจึงได้รู้จักกับนักธุรกิจนุ่มฐานะดีหลายคนที่มาชอบแล้วก็ติดพันลูกแต่ไม่มีใครเอาชนะใจลูกเลยจกกนกระทั่งมิหนุมเมืองผู้ด,ดีชาวอังกฤษคนหนึ่งเขาเป็นนานายความมีความสนใจในธุรกิจนําเข้าเขาจึงมาปรึกษาการทําธุรกิจนําเข้ากับลูกเพราะเห็นว่าเป็นผู้ประสบความสาเร็จในธุรกิจด้านนี้ เราทั้งสองจะมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกันบ่อยๆจนคุ้นเคยสนิทสนมกันและเมื่อเขาขอแต่งงานลูกจึงไม่อาจปฏิเสธเขาได้เรามั่นกันไว้ก่อนแล้วแต่งงานในภายหลังหลังแต่งงานกันแล้วเราทั้งสองก็มีความสนใจจะทำธุรกิจใหม่ร่วมกันคือรับจ้างรัฐบาลสก,กัดแลนด์เลี้ยงเด็กออทิสติกเข้าใจหาอาชีพดีจัง เราได้ไปซื้อกระหาดหลังหนึ่งที่สกอตแลนด์เพื่อทำธุรกิจนี้คืนแรกที่ลูกนอนในโคเอหาดห,หลังนั้นขณะกำลังคำเคลิ้มจะหลับก็มีร่างของผู้ชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นในห้องแต่เขาไม่มีแขนและเขาก็ไม่มีขาเขาค่อยๆเคลื่อนกับมาหาลูกที่กำลังนอนอยู่พอถึงก็นอนลงข้างๆลูก แล้วเขก็มองมาที่หน้าลูกทั้งเนือทั้งตัวงลูกขยับได้อยู่ที่เดียวคือปากจึงรวบรวมกำลังใจถามเขาไปว่าคุณคือใครมานอนข้างๆฉันทำไมเดี๋ยวแฟนฉันเข้าใจผิดออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้แต่คำตอบที่ได้จากกระดางน,นั้นก็คือฉันนี่แหละคือเจ้าของบ้านตัวจริงฉันเป็นทหาร ได้รับมารดกให้ครอบครองบ้านหลังนี้แต่พูดเดียวหลังจากเหตุการณ์คืนนั้นลูกอยากรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไรจึงให้สามีไปสืบหาข้อมูลก็ได้ความว่าบ้านหลังนี้เป็นสมบัติของนายทหารท่านหนึ่งซึ่งตายในระหว่างทำสงครามหลังจากนั้นบ้านหลังนี้จึงตกเป็นของรัฐบาลทันทีลูกได้ใช้กระหาร์ทำธุรกิจเล้งเด็กออทิสติก ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด52คนที่มีความบกพร่องทางพฤติกรรมความคิดการติดต่อสื่อสารอบรมดึานการเข้าสังคมอีกด้วยขณะที่ทำธุรกิจเลี้ยงเด็กเหล่านี้อยู่ลูกไปทั้งความสุขและความทุกข์ปะปนกันไปความสุขก็คือได้ช่วยเหลือพวกเขาความทุกข์ก็คือต้องเผชิญกับปัญหาหรืออาการต่างๆที่เด็กแสดงออกมาเช่น บางคนสุกขสนมากอยู่นิ่งไม่ได้เลยร้องไห้ไม่หยุดบางคนก็ทำร้ายตัวเองกัดมือตัวเองโคกหัวกับผนังหรือพื้นบางคนนั้นขนาดควักลูกในตาตัวเองออกมาโดยไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยแต่ก็มีบางคนที่มีพฤติกรรมตรงกันข้ามคือจะสุขุม เงียบเฉยไม่เรียกร้องความต้องการใดๆเลี้ยงง่ายผิดปกติมีงี้ด้วยหมืเงกันเลเลี้ยงง่ายผิดปกติมักจะแยกไปเล่นกับตัวเองตามลำพังนั่งโยกอยู่กับที่โบกมือไปมาหรือม,มีความผิดปกติในเรื่องการรับรู้ร่วมด้วยเช่นมีการหูแว่วคือได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาพูดคุยด้วย หรือมีอาการประสาทหลอนลอเช่นเห็นผีเ,ออเห็นหนอนยอยเยี่ยตั้งๆ้ที่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้มีอยู่จริงเลยลนี่รู้แต่มีวิบากกรรมนั้นนั้นคงไม่เป็นพระประสงค์ของใครให้มาเป็นอย่างนี้หรือเพื่อทดสอบเด็กออทิสติกดูว่ายังจะมีความจงรักภักดีอยู่หรือเปล่าลถ้าจงรักภักดีจะได้เลื่อนขัน้นไปอยู่บนสวรรค์คงไม่ใช่มั้งไอตรงนี้ต้องไปหาคําตอบให้ดีนะ ให้พ่อแม่ของเด็กออทิสติกได้ทราบถึงนั้นลูกก็ยังรักแล้วตังคการจะทำธุรกิจรับเลี้ยงพวกเขาเหล่านี้ต่อไปแต่สิ่งที่ไม่คาคิดก็เกิดขึ้นสามีางลูกได้ถูกผู้ร่วมหุ้นหักหลังเขายักยอกเงินจากธุรกิจของบริษัทพร้อมกับปูกปั่นคนในบริษัทให้ก่อความวุ่นวาย สามีลูกยื่นข้อเสนอจะให้เงินก่เขาหนึ่งแสนปอนเพื่อเขาออกไปจากธุรกิจนี้แต่เขาไม่ยอมรับสามีจึงต้องฟ้องศาลเพื่อขอความยุติธรรมคำถามบุพกรรมใดชีวิตในวัยเด็กลูกถึงลำบากมากและบุพกรรมใดที่ทำให้ลูกและน้องสาวต้องกำพร้าแม่ตั้งแต่เด็กพี่สาวทั้งสามเป็นพี่สาวแท้ๆของลูกหรือไม่คะเธอสงสัยจนกระทั่งบัดนี้ ทำไมเขาถึงเกลียดลูกนะักเราทำกรรมอะไรร่วมกันมาจึงได้มาเป็นพี่น้องกันคะกรรมใดลูกยังถูกพิสาคนที่สามนำไปขายคนบางคนถูกนำไปขายให้ไปเป็นโสเพณีบางคนถูกนำไปขายเพื่อเอาไปใช้แรงงานอย่างที่ลูกเป็นมีบุพกรรมต่างกันอย่างไรถูกนำไปขายใช้แรงงานถูกอาไปขายเป็นโสเพณีต่างกันอย่างไร อันนี้ก็น่าศึกษาบุญใดทําให้มีผู้มาช่วยเหลือลูกเสมอได้อยู่กับชาวเวียดนามจนตั้งตัวได้จากอาชีพเสริมสวยได้มีคนมาช่วยออกจากร้านขายก๋วยเตี๋ยวทําไมลูกประสบความสาเร็จในธุรกิจทุกด้านแม้ไม่รู้หนังสือเป็นเพราะบุญใดคะพ่อแม่และน้องสางลูกตายและไปไหนมีความสุขดีหรือไม่ ต้องการบุญอะไรเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไรคะกรรมใดที่ทําให้ลูกต้องพัดพลาดจากลูกสาวและโดนสามีฟ้องจนสารตัดสินให้ต้องมาส่งเสียค่าเลี้ยงดูลูกสาวทุกเดือนมีทหารในสงครามมปนเจ้าข,ข,ของรหัดหลังนั้นจริงหรือไม่คะถ้าเป็นจริงเขามาแสดงตัวให้ลูกเห็นทําไมคะและตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนแล้วคะคงอยากเจอ มคนงงงิดถึึบุพกรรมใดสามีคนปัจจุบันจึงถูกผู้ร่วมหุ้นหักหลังและเกิดมีคดีความขึ้นลูกและสามีควรทำอย่างไรคะจึงชนะคดีและไม่มีเวรกรรมต่อกันอีกบุพกรรมใดที่ทำให้ลูกต้องมาดูแลเด็กออทิสติกถึง52คนคะเด็กเหล่านั้นมีบุพกรรมใดถึงเป็นโรคออทิสติกมีทางป้องการแก้ไขหรือไม่อย่างไรคะ การยกบ้านลูกให้เป็นบ้านัลิมิตรเพื่อรวมคนมาปฏิบัติธรรมจะได้บุญอย่างไรบ้างคะโลกและสามีคนปัจจุบันเอยสร้างบารมีร่วมกับหมูคนะ่คณะมาหรือไม่อย่างไรคะเอามาฟังฝังนในฝันกันจ้ะลับตาฝันเป็นตูเป็นตาตื่นขึ้นมา,านแล้วก็นำมาไล่ฟังปนิยายประมรปรากันจ้ ไวเด็กลูกต้องลำบากเพราะกำเนดีลูกเด็กเป็นลูกสาวเศรษฐีพ่อแม่เลี้ยงดูแบบตามใจจึงมักชอบเที่ยวเล่นเพลิดเพลินโดยไม่ค่อยคิดที่จะดูแลพ่อแม่รวมกันในชาติอื่นๆก็ไม่ค่อยมีบุญเลี้ยงดูบิดาม,มารดาแล้วก็นในชาต,ติเป็นลูกสาวเศรษฐีเนี่ย มักจะเอาติใจตัวเองเพราะพ่อแม่ตามใจจึงชอบดุดาทุบตีทำร้ายข้าท่าบริวารและทำไม่พอใจก็จะเอาข่าท่าไปขายแก่ผู้อื่นอีกถ้ามีความตรน่ไม่ค่อยได้ทำทานโดยเหตุนี้เองจึงทำให้ลำบากในวัยเด็กแล้วก็มาเป็นโรคกำพร้าแม่ตายแต่เด็ก และพ่อก็ไม่ได้ดูแลส่วนพี่สาวแท้ๆทั้งสามก,ก็คืออดีตท่าที่ถูกเคี่ยนตีในชาตินั้นและถูกนำไปขายให้เขาใช้แรงงานได้ผูกเวนเอาไว้ในตามมาเกิดร่วมในชาตินี้จึงเกลียดลูกมากเห็นไหมดีเป็นลูกเป็นลูกเสรยฐีทีเดียวนะเห็นไหมจ๊ะไม่ใช่วมาเกิดมาจะเป็นลูกเสรษฐีอีก มันไปตามวิบากกรรมปีษาคนที่สามคือท่านในชาติอดีตที่ตัวเองทุบตีทำร้ายและขายให้ผู้อื่นใช้แรงงาน<อ>ได้ผูกเวรกับมนุษชาตินี้มาเจอกันยังนำโลกไปขายบ้างคนบางคนถ้ามีกรรมกามเมตก็จะถูกนำไปขายเป็นโสเพณีส่วนบางคนเนี่ยถูกไปขายแรงงานกับละ ความตระหนีและกฎขี่แรงงานเป็นต้นถัดจากชาติที่เป็นลูกเศษษฐีมาก็ไปลำบากอยู่หลายชาติโดยไปเป็นทาสและถูกคมขี่ทรมานจึงมักเอาอาหารไปเลี้ยงสัตว์เล็กๆและได้อธิษฐานว่าชาติต่อไปจะได้ลำบากอีก แต่ชาติที่เคยเป็นลูกเศรษฐีก็มาเป็นลำบากเป็นทาตถูกก็คมขีลายชาติแล้วก็เอาอาหารเนี่ยไปเลี้ยงสัตว์เล็กๆแล้วก็อธิษฐานจิตต่อมาพุทธันดรที่แล้วได้มาเจอหมู่คณะโดยไปเกิดเป็นคนรับใช้ในบ้านของเศรษฐีผู้ใจบุญแล้วก็เด้มาเจอหมู่คณะโดยตั้งใจสร้างบรารมีโดยมีเศรษฐีผู้ใจบุญได้สนับสนุน ให้ทำทานรักษาศีเลเจริญภาวนาเท่าที่ตัวเองจะทำได้แต่เวลาทำมักจะปีติยินดีตอนกำลังทำและภายหลังทำแล้วแต่ก่อนทำก็ไม่ได้ปีติยินดีบางครั้งก็มาจจะคิดน้อยใจเปรียบเทียบคนที่ก็ทาทำบุญเยอะกว่าว่าเราไม่มีโอกาสทำบุญได้เยอะเหมือนเขาใจมันเลยไม่ใส เลยทำให้อกุศลกรรมแห่งความตรณีและกรรมทำรา้ายฆ่าธาตุได้ช่องแม้บุญบาปมันทิ้งช่วงกันอย่างเงี้ยมันซับซอ้อนเนยไม่เรื่องชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอกทำให้ในใบต้นในชาตินี้มีความลำบากแต่บุญที่ทำกับโมฆณะและบุญที่มีความเมตตาต่อสัตว์ดังกล่าวตามมาส่งผลจึงทำให้มีผู้มาช่วยเหลือเสมอเช่นชาวเวียดนามช่วยมีความรู้เรื่องเสริมสวย มีคนช่วยจากร้านขายออกมาจากร้านขายกว๋วยเตี๋ยวทาให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานทาั้งๆที่ไม่รู้หนังสือและดได้ก็มีโอกาสมาเจอหมู่คณะอีกจ้าพ่อตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลกโดยการดื่มสุราและฆ่าสัตว์ทำเป็นอาหารและฆ่าขายกำลังโดนเจ้าหน้าที่ฆ่าชำแหละก่อนถูกกรอกน้ำกรดทองแดงร้อนโดนชำแหละอยู่ มีความทุกข์ทรมานมากแล้วถึงจะไปถูกตามด้วยกรอกน้ำกรดนน้ำกรดทองแดงร้อนให้ลูกทำบุญทุกบุญแล้วทิพย์ไปให้พ่อบ่อยๆก็จะทำให้พ่อมีอายุสั้นลงในยมโลกและพ้นวิบากกรรมในที่สุดส่วนแม่และน้องสาวตายแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นานแล้วจ้ะลูกต้องพัดพลายจากลูกสาวและถูกอดีตสามีคนแรกฟ้องให้ส่งค่าเลี้ยงดูลูกสาวทุกเดือนเพราะ กำนดอดีตชาติที่เป็นลูกสาวเศรษฐีเวลาชาติในเรือนคลอดลูกสาวเล็กๆออกมาได้ยกให้เพื่อนตัวเองที่มาขอ,อไปเลี้ยงจึงทำให้ธาตุหญิงได้เป็นแม่ของเด็กทุกทรมานใจมากส่วนที่อดีตสามีคนแรกฟ้องให้ส่งค่าเลี้ยงดูลูกสาวนั้นก็เป็นเหตุในปัจจุบันไม่ได้เกิดจากวิบากกรมในอดให้ลูกคิดว่าลูกด้ทำหน้าที่แม่ที่ได้เลี้ยงดูลูกสาวก็แล้วกันใจจะได้ใสๆนะจ๊ะ ตอหานเจ้าของครือข่าเก่าได้ตายในที่ลบตะยังมีจิตผูกพันกับครือหา่าจึงได้กลับมาอยู่วนเวียนเฝ้าจ้ะเ<อ>จ้าของครือสาเก่าที่ไม่มีแขนไม่มีขาเขามาสแสดงตอนให้ลูกเห็นเพื่อจะบอกให้รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของครือห่าหลังนี้ในตอนที่เป็นมนุษย์แล้วเขาก็ยังอยู่ที่เดิมแต่ก็ไม่ได้มากวนอะไรลูกคือต่างคนต่างอยู่แบบพบซ้อนพบ สามีของบรรจบันถูกผู้ร่วมหุ้นหักหลังและก็เป็นคดีความกันเพาะได้ดีก็เคยเป็นหุ้นส่วนทําการค้าออร่วมกันซึ่งในชาตินั้นเขาก็ทําเหมือนชาตินี้เนื่องจากในชาตินั้นเขาเข้าใจผิดว่าสามีของลูกเนี่ยเอาปเปรียบจึงได้แกล้งทําให้เกิดความปั่นป่วนกันขึ้นมาในกิจการกระทั <Yeah. S 1> ่งดังทะเลาะกันเป็นคดีความแล้วขายกิจการทิ้งไปแล้วก็แบ่งเงินกัน ส่วเขาก็คิดว่าเขาน่าจะได้เงินมากกว่านี้จึงผูกเวรกันประชาติต่อไปจะต้องมาเอาคืนบ้างจึงทําให้เกิดปัญหาในชาตินี้ดังกล่าวจ้ะลูกและสามีก็ต่างทําใจไม่ผูกเวรกับเขาแต่เรื่องกฎหมายก็เป็นเรื่องกฎหมายจะว่ากันตามเนื้อผ้าในชาติที่เป็นลูกสาวเศรษฐีมักชอบเลี้ยงสังสรรค์เบื้องฝูงด้วยเล้าอยู่เป็นหนึ่งนิด เมากันทั้งชายหญิงนึ่แต่คำยันรุ่งโดยวิบากกรรมนี่ยิงทำให้มีจิตยินดีในการเลี้ยงเด็กออทิสติก52คนจ้ะให้ลูกนึกว่าสงเคราะห์โลกกันแล้วกันจิตจะได้เป็นบุญแต่กิจารช่วยเหลือคนที่มีวิบากกรรมสุรามากันแล้วกันจ้ะเด็กเรานี้มีวิบากกรรมสุรายาเสพติดตามมาส่งผลจ้ะทั้งสุราและยาเสพติดด้วยก็ถึงจริงทำให้มีอาการที่ดังกล่าวนะจ๊ะ ก่ลูกเลี้ยงดูเขาด้วยจิตเมตตาส่วนกรรมส่วนตัวของเขาเราก็คงจะไปแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกจ้ะอันไอที่ประสาทหลอนก็เกี่ยวกับยาเสพติดที่อาการต่างๆที่นอกเหนือยากนี้ก็เป็นกรรมสุราการยกบ้านเป็นบ้านกลรมิตรให้ผู้มีบุญมาปฏิบัติธรรมนั้นก็จะทําให้มีบุญพวกพ้องจะทําให้เรามีพี่น้องมู่ญาติเพื่อนฝูงสิ่งแวดล้อมสังคมที่ดีที่เกื้อกูลต่อการสร้างบารมีของเรา แม้ลาโลกไปแล้วก็จะมีบริวารมากมายในเทวโลกจ้ะลูกก็เคยสร้างบาร,รมีกมู่คณะมาแบบกองสวสบียงส่วนสามีเคยสร้างมาด้วยแต่บางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกันดังนั้นชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบาร,รมีให้เต็มที่ในทุกบุญอย่างเต็มกำลังและติฐานจิตตามติดไปดุษสิทธิบรีว่งบุญพิเศษ เขตบัลลัมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า